โอ้สบายดีล่ะโอ้ย่างมาหับจบเจือ อ่ามาหับนะบ่าวบ่
โดย
โอ้ยล่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้น้ำตาจะคูเลยข่อยก็ได้ เกิดกับบ่ใส่ฮ้อนตีนมาพี่เขาในเขาในมา เออย่างออกมาหับนะบ่าวพี่น้องเอ้ย เออใช้นี่เขาไปทางใดนี่
เป็น หมดหมดนะไปอีก
ไปกับไผ
นี่ไปกับลูกนี่
บ่ล่ะจะไป
กับพ่อเจ้า
ไปฮอดเซโนบ่
โดย
ฮอชโนฮอชวัน
อืม ใหญ่บ่เมืองเซโน ใหญ่บ่
โดย
อยากไปอยู่บ่กระป๋องปลาเนาะ ป๋องปลา ป๋องปลาสิบป๋องแล้วก็ เป็นนัวทงใหญ่เลยนี่เป็นนัว้
โอ ขอบใจเลยลูกโอ
โอ้สงสัยประตูถือใจแห้งพี่น้องเป็นนัวเนาะ
้ได้กินกันนี่ฮะ
อ่าเป็นนัวทงหนึ่ง
ได้กินเป็นเดือนนะลูกโอ้ยนี่
เนาะแล้วก็ บักพริก บักพริกแห้ง
โอ้แต่
บักพริกห้าวใจเพิ่นเพิ่นนั่งเพิ่นนั่ง
โย
ใจ
เบิ่งเจ้าอยู่เด้อ
โดย
ขอบใจแม่ตู้เด้อ
มันไม่ใช่
โดย
อ่าขอบใจมันไว้
เอาก็อยากตัวเกินไป
ขอบใจแม่ตู้เด้อ
โดย
อยู่ดีไม่แห้งเด้อไม่ตัวเด้อ
พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดคลิปเปิดภาพออกมา เป็นบรรยากาศตอนสวยๆเนี่ยเด้อจักหน่อยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้เนาะเป็นเวลาเวลาเก้าโมงครึ่งแต่ว่า อากาศแสงแดด เนาะเริ่มมาปกติแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ากับฤดูกาลเนาะ ยามแล้งหรือว่ายาม เดือนสี่เดือนห้าว่าซั่นเนาะทางฝั่งลาวเราเอิ้นว่าหรือว่า ใกล้สิเข้าสู่ เทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ลาวพี่น้องเนาะเขาก็บรรยากาศบุญเล่นน้ำเด้อพี่น้องเด้อเนาะอีกเดือนหน้าเนาะ เอามื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางบุญสารวันเนาะตื่นเช้ามากะ ฟ้าวไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะหรือว่าเครื่องใช้ของสอยเนาะ ให้กับครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเนาะซึ่งเป็นครอบครัวที่บ่าวบุญยังบ่เคยได้ มาเยี่ยมมายามหรือว่าบ่เคยมาสัมภาษณ์เนาะหรือว่าถามไถ่ทางครอบครัวน้องเพิ่นเนาะ วันนี้ทางบุญก็ได้มีโอกาสเป็นสะพานบุญเนาะให้กับแม่ทวรัตน์เนาะอยู่ประเทศเดนมาร์กหรือว่าแม่น้อยเนาะ มาให้กับน้องน้อย เนาะ อ่าเลี้ยง พ่อ พิการขา ขากุดครั้งหนึ่งบ่พี่น้องแล้วก็ แม่ตาบอดเนาะ อ่าบุญก็ได้เป็นสะพานบุญทั้งแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็ได้หาชมคลิปเนาะอ่ารู้สึกอีตนสงสารก็เลยอยากจะช่วยน้องเพิ่นเนาะ อ่าเล็กๆน้อยๆว่าซั่นพี่น้องเนาะบุญกับมื้อนี้มาเป็นสะพานบุญให้เนาะก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยทางบุญสารวัน ก็กลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันเนาะแล้วก็ ขอเบิ่งคุณขอบขอบใจเนาะทางแม่ทวัลรัตน์หลายๆหรือว่าแม่น้อยเนาะที่อยู่ทางประเทศเดนมาร์ก ที่ให้กับบ่าวบุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้เนาะก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเด้อให้สุขกายสบายใจเนาะ อ่าขอให้ผลบุญเนาะส่งกลับคืนหาแม่หรือว่าครอบครัวของแม่เบิดสุขุสุคนเนาะที่มีจิตใจเพื่อแผ่ หาผู้ทุกข์ผู้ยากผู้ขาดผู้เคินเนาะ หาผู้ด้อยโอกาสเนาะในการ อ่าทำมาหากินเนาะอยู่ทาง อ่า เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่เนาะ ทางบุญก็ จะได้เป็นสะพานบุญให้แม่เพิ่นเนาะ ไปสอบถามเพิ่มเติมเนาะบุญก็ยังบ่เคยได้สัมภาษณ์เนาะแต่บุญก็ซื้อ เครื่องมาเป็นเบื้องต้นเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังหั้นนะแม่เพิ่นฝากมา หาเงิน สองพัน บาทเนาะให้กับบุญนี่พิจารณาเบิ่งว่าสิซอยน้องเพิ่นแบบใดเนาะน้องเพิ่นขาดเหลือแบบใด เดี๋ยวผมก็สิไปถามเติมว่าบุญซื้อมาครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวครึ่งหนึ่งก็ส่วนที่เหลือก็ ถามทางครอบครัวน้องเพิ่นว่าเพิ่นขาดหยังแหน่ หาได้ให้ซื้อให้เพิ่นได้เฮาก็สิซื้อมาให้เพิ่นเนาะไปพี่น้องเอ้ยไปรับไปชมคลิปนี้นำกันเนาะกับครอบครัว น้องน้อยเลี้ยง พ่อแม่พิการเนาะไป อ่ะนี่มากับบ่าวเคยละเนาะเป็นตากล้องให้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สบายดีเนาะ
สบายดีเจ้าโดย
อ่า ไปไปเบิ่งนำกันเนาะเคยละเนาะว่าเพิ่นเป็นแบบใดแน่มาเมื่อวานนี่ก็
โดย
อ่ามีแต่ลุงถ่ายเพราะว่ามันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยบ่ยังบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้เนาะถือโอกาสนี้ไป
โดย
รับไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะไป
โดย
ไปพี่น้องเอ้ยไปกันเลย อึ๊บโอ้ย น้องเพิ่นอยู่เฮือนเอ้ยอยู่อยู่เนาะ เออ อ่าอยู่เฮือนพอดีโอ้ยเกิบก็บ่ใส่พี่น้องเอ้ย คือบ่ใส่เกิบหยังน้อ โอ้สบายดีล่ะโอ้ย่างมาหับจบเจือ อ่ามาหับน้าบ่าวบ่ โอ้ยล่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้น้ำตาจะคูเลยข่อยก็ได้ เกิบก็บ่ใส่ฮ้อนตีนมาพี่เข้าในเข้าในมา เออย่างออกมาหับน้าบ่าวพี่น้องเอ้ย เออใช้นี่เขาไปทางใดนี่ทางพี่บ่ เออ อืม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  พี่ โอ้ อันนี้บ่เฮือนซานน่ะ
โดย
อ่า หาเด้อเราขออนุญาตวางก่อนเด้อ
อัน ว่าเอาเทื่อ
โอ้ นักเติบอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยอึบอึบอ่า ใส่เราขออนุญาตขึ้นได้บ่
ได้ได้ลูกขึ้นได้
โอ้ขออนุญาตนี่เด้อ
อืม
บ่มืดบ่บ่เพิ่งเนาะ
อืม
เฮาผู้ใดสินอนอู่นี่
ล้าน
หลานคือกัน
โดย
อืม อืมๆๆๆ
อืม
เอาก่อนอื่นเด้อสบายดีเนาะแม่
สบายดีลูก
สบายดีสบายดี
ดี
สบายดีป้าลุงเพิ่นเด้อเพิ่นรับชมอยู่ละสบายดีป้าลุงเพิ่นแหน่
เอามาได้
อ่า
อา
สบายดีลูกสบายดี
โดยโดย
เก็บตังค์cái
ทางแม่ตู้เพิ่นก็เบิดสองข้างเลย
อื ม
đểดู
ทางนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออเอ
อืมๆเอาก่อนอื่นเด้อเราขอแนะนำตัวเด้อเราชื่อว่าบ่าวบุญสาละวันเด้อบ่าวบุญสาละวันเนาะ
เมื่ออันนะมาเอ้ย
อ่า
เจอบนชลวันบ่
เออ ไป
โดยเราเป็นในนามสะพานบุญเนาะ
เออ
ที่มาช่วยเหลืออีหล่าเพิ่นนี่แหละเนาะอ่าทางประตูชื่อว่าจั่งใด
โดย ตั้งเมื่อใหม่
เออกูแมน
กูแมน
โดย
อืมอายุจักปีแล้วพ่อ
อายุเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
หกปี
อื
เจ็ดสิบหกปี
ม ทางแม่เด้อชื่อแนวใด
โดยแม่ซื้อไอ้ย่อง
ฮะ
ย่อง
ชื่อยุ่ง
นางยุ่ง
โดย
ห่วยพี่น้องเอ้ยยุ่งครบแล้วนี่เนาะ
โดยเนาะ
<laughs>
<laughs> บัดผู้นี้เด้อซะหลานหรือลูกนี่
นางน้อย
นางน้อย
น้อย
เออ
น้องหล้าเพิ่นชื่อนางน้อยเนาะ
อืม
นางน้อยโดยลูกชัว้
ลูกเจ้าบ่ โอ
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ขาประตูขอโทษเด้อเป็นหยังขาเจ้าน่ะ
อ่าครับ
อย่าอึ้งมาตุ๊กตาทะเล
ขาเจ้าน่ะ
ลงไป
เออมังแตก
โอ้ระเบิด
ระเบิด
ระเบิด
อะตึมเนาะ
อืม
เออ
ตึม
อ่า
ระเบิด
ปลาเนาะบาย
เออโดยโดย
อ๋อไปเฮ็ดจั่งใดมันจั่งถูกนี่
เฮ็ดให้
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เมียกกลาวตายเลยถึกระเบิดหั่น
อ
เมียกืก
มเมียนี่เมียนี่ตายเนาะ
เออ เมียลาวหันเมียกกหันตายเลยลาวเขาก็นั่น
อืมๆๆ
เมียลาวตายเลยแตกระเบิดเขาเฮ็ดให้ละเวาหัน
อืมโอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่เจ้าน่ะสงสัยสงสัยบ่ได้อยู่ใกล้เนาะบ่ได้อยู่ใกล้กับระเบิดถือสเก็ตมาซื่อบ่จักนี่เนาะ
นั่นแหละ
อืม
มันไม่ได้เฮ็ดเออมันเฮ็ดให้ลูกเออมันขดมันย่างให้หันเฮ็ดให้
อืม อืมบ่อีหล่ะกินข้าวแล้วบ่
โดย
กินข้าวกับหยังหือ
ปูปลา
ไปอาตัน
ฮะ
ปูปลา
ปูปลา
โดย
ไผไปหา
ปูปลา
เอื้อยคอย
เอื้อยเจ้า
เบากี้นะไปเบากี้เบา
โดย
อืม
เตียงยาวมันลืมชื่อตลอดเลย <laughs> เบาเตียงมาตอน
อ๋อกินกินกระป๋องปลา
โดย
อ๋อกินปูปลากินกระป๋องปลาจักปีล่ะอีนางเจ้าน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่า สิกมอชื่อหรอไหม
พอบ่ล่ะ
เจ็ด
เจ็ดปี
โดย
โอ้ยส่ำกับลูกกับบุญเลยพี่น้องเอ้ยเนาะลูกบุญแปดปีเก้าปีน้องนิว บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ลูก
เข้า
เข้าอยู่ปใดแหละ
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง
โดย
มันไม่ได้สบายลูกมันเป็นไอตลอดเลยมันไอเห็นมันพักไม่ได้ไปโรงเรียน
อื ม บ่สบายบ่
โดย
เออไม่ได้สบาย
มันมียากินอยู่บ่ลูก
บ่มี
บ่มีซ้ำ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยบ่มียากินบาดนี้คุณก็บ่ได้ซื้อมาซ้ำเนาะยาก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
กลางคืน
ยา
ยาสามัญประจำบ้านก็บ่ได้ซื้อไว้
นี่แม่ต้มให้มันน้ำร้อนให้มันกินมันคันตลอดเลยคอ
มีอยู่ได้ที่ปีกับอัน
บ่ที่ฟรีน้องยังกินบ่ได้ต้องกินยาน้ำ
มัน
อ๋อยาน้ำเนาะ
แม่นเพราะว่าเด็กน้อยต้องกินยาน้ำ
โดยโดย
โดย
ยาเม็ดยามันมันแรงต่อเด็กน้อยนะเนาะอืมโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
นางนี่
ขออนุญาตหนีไมค์ได้ไหมอ่ะว่าทั้งแม่นี่ขออนุญาตเป็นหยังคือตาคือเป็นแบบนี้
ล้างถ้วย โดยแม่เป็นตาแดงลูกเอ้ยแต่กี้หันยังดียังแต่เช้าหัน
อืมๆๆ
บัดมันเจ็บเจ็บหันออกเลือดเลยเบื้องหนึ่งนี่ไปสวรรค์ไปห้องหมอสวรรค์ตอนพอเขายังอยู่หันยังหัน
อืม โดยโดย
พาไปสวรรค์ไปปัวอยู่สวรรค์
อืม
บัดมาแต่สวรรค์หันดีมาดีบอดเลยบ่เห็นหงเลยเบื้องหนึ่งนี่
อื มแรกๆน่ะเป็นตาแดงเนาะ
เออแล้วหันดนดนได้ช่องสามสี่ปีหันอยู่น้ำพอเจ้านี่อยู่น้ำพรได้ลูกได้ลูกกกที่หนึ่งที่สองแล้วยังดีเบื้องนี่เบื้องนี่ก็บอดบอดหันตาแดง
โอ้พี่น้องเอ้ย อืม อืมอันตรายเด้อซะเนาะตาแดงนี่พี่น้องบ่ได้ถือเบาบ่ได้เนาะ
ลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สามบัดที่สี่อีนางนี่แผ่นเลอะเบื้องนี้อีก
อืม
อยู่ไผ่ก็งมเอาละไผ่งมเอาหมอหมอน้ำแม่งมเอามือเนี่ยงมกินเลี้ยงอีนางนี่
ขออนุญาตจักปีได้เป็นมานี่ตานี่ที่ตาแม่บอด
แปดปีนี่แหละเบื้องหนึ่งแปดปีเก้าปีนี่
อ๋อตอนถือผ้าตอนถือผ้าน้องเพิ่นนี่ยัง
เบื้องหนึ่ง ทางเธอพานี่ยังยังยังแจ้งตานี่เออถือผ้าบัดคอยอยู่ไผ่หันแผ่นหงเลย
ยังแจ้งอยู่เนาะ อ๋อ อืม
เลี้ยงลูกเนี่ยเลี้ยงจับจับเอามือเนี่ยจับอายลูกหัน
อืมๆๆ
คือลูกเนี่ยแผ่นคือดำจักข้าวจักน่ะได้ตาหนาแผ่นหงเลยลูกนี่
โอ้
อ่าลูกผู้นี้บ่ลูกอันนางน้อยนี่บ่
โดย
อืมน้องน้อย
ท่านและแม่ยังบ่เคยเห็นหน้าลูกจักเทื่อบ่นี่
แผ่นแผ่นนาเลยลูกนี่
อ๋อตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยเห็นหน้าลูกจักเทื่อ
อืม
เออเออเออมันเกิดแผ่นนาเลยมืดเลยตาแม่เนี่ยเบื้องหนึ่งนี่เขาไปเกิดพุ่นห้องหมอชะโปนเนี่ยลูกเอ้ย
เลย พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดย
อีนี่นะแผดไปแม่เอ้ยจับเห็นหงเลยตาจอเนี่ยจอเจ็บบอบได้เจ็บเบื้องนี่บัดมัน
โดยโดย
มืดเลย
อืม
ลูกหน้าลูกตั้งแต่เกิดมายังบ่ทันเห็นเลย
ไม่ได้เห็นเลยจากขาวจากดำจากมันเป็นยางตานามัน
ได้ยินแต่เสียง ลูกเจ้าก็คนผู้งามเด้แม่
เออ
เนาะอ่าดีอกดีใจนำเนาะ
มีลูกจักคน
ช่องยังช่อง
ผู้หนึ่ง
ตายตายช่อง
ผู้หนึ่งไปไสซะ
ผู้หนึ่งหันไปรับจ้างไปรับจ้างบดงนี่เอาเมียแล้ว
ผู้ชายบ่ อ๋อ เมียแล้ว
อืมอยู่ในบ้านดงนี่บ่แม่
โดยรับจ้างบดงนี่
เพิ่นเพิ่นเฮ็ด เพิ่นละเฮ็ดรับจ้างหยังอะนะเฮ็ดในร้านใน
โดยให้รับจ้างแบกกับใหม่แบกยังเวียดอันคนรถไปช่อง
อืม
อืม
โดยโดยก็เดี๋ยวเฮ็ดในร้านในหยังพอสิได้แวะเนาะ
แบกใหม่แบก แลก ก็
นี่เพิ่นเฮ็ดนำรถนำหยังพี่น้องเนาะ
อยู่นำกันมานี่จักปีแล้วพ่อตู้เจ้าน่ะ
โดย
Nặng
เราบ่เข้าใจว่าอะไร
เจ้าอยู่นำอยู่นำกันกับจักปีกับเจ้าพ่อตู้นี่
อยู่นำกันเขาประตูพอตูนบ่ลูก
โดย
ได้แล้วได้ชาวหกชาวแปดได้ขออยู่นะพอตูนี่ได้
อืมแล้วยัง
ลูกคอยเขาเอาเมียนี่สิบหกปีลูกเอาเมียนี่
อืม
สิบหกปีนี่ลูกคอย
แสดงว่า แสดงว่าพ่อตู้มาเอาเจ้านี่เลาเกิดอุบัติเหตุแล้วเนาะ
เกิดแล้วลาวหัน
อ๋อแต่ก็มาขอเมียก็มาแบบว่าขออนุญาตคากุดมาน่ะเนาะ
โดย
อื มพ่อตู้ก็อยู่คนคนบ้านนี่บ่
บ่ลาวพ้นไปอยู่ไกลนั่นไกลไกลชายแดนหันอยู่บ้านกระตังหันเราอยู่หัน
อืม โอ้ยพี่น้องนี่แหละเนาะเขาว่าเอิ้นว่าสายแนนหรือว่าที่อยู่ไสก็ตามหรือว่าสิเป็นหยังก็ตามเนาะถ้าว่าคนเราเอ่อมีสายแนนหรือว่าอ่ามีเวรกรรมซึ่งกันและกันแล้วสิเกี่ยวมาหากันนั่นแหละพี่น้องอะเนาะอาสงสัยชาติที่แล้วเนาะสมมุติพ่อตู้แม่ตู้ก็เคยสร้าง
โด ย
บุญกุศลเนาะหรือว่าสร้างเวรสร้างกรรมมานำกันเนาะสร้างบุญกุศลมานำกันแล้วก็ชาตินี้ก็มารับใช้กันเนาะ
โดย โดยไอ้ของดาวมาตัว
มาอยู่ครอบครองคู่รักพี่น้องเอ้ย
ไอ้กระดาษนะ
Edab.
อืมมีหยังอะ
กินน้ำ
เจ้าอยากกินน้ำ
โดย
โอ้
ไอ้นั่นไง
เออผู้นั้นล่ะเป็นคนกดน้ำให้
อ๋อน้ำในนี่ก็คืออันประตูหาให้เนาะ
อืม
ประเทศของอยู่ของกินได้ซะแม่
ของกินของอยู่บ่ลูก
โดยไผเป็นคนเฮ็
อืม
เอาเลย
ดคนหาให้ซะ
ลูกลูกไผ่หัน
เอา
อืมยังดีแต่มีเรามีลูกชายลูกชายมาอยู่นำเนาะ
โดยโดยโดย
พ่อแม่
โดยลูกชายอยู่น้ำ
เราอยู่เรือนหลังนี้บ่
อยู่เออเฮือนหลังนี้อยู่
อืมลูกไผ่ลูกชายอยู่นำเนาะ
ลูกไผ่ลูกชายอยู่น้ำนี่เบิ่งแม่ต่ออีกต่อใหม่ๆหัน
อันนี้นี่ก่อออกมานี่กำลังสิเฮ็ดต่อเติมออกมาอีกเนาะ
เออ
บ่อน
อ่า
นั่งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องอะเนาะเพราะว่านั่งเย็นเนาะเฮ็ดกระเทิบออกมา ยังบ่แล้วอยู่เนาะ
ยังบ่แลบ่มีไผปูบ่มีอันนั้นแป้นปูบ่มีผ้าอัด
อื
<laughs> ช่างกะชีน้ำเบาเตียงแล้วมาซอยฮะ
ม อื มอืมอืมอืม
ทางตะปูนะทางสังกะสีทางข้าวกินนะข้าวสาร
อืม
เนาะสังกะสีทางบ่เตียงเพิ่น
อ๋อข้าวสารน่ะบ่เตียงมาให้
โดย
เออบัดเข้าทาง
เอามามอบให้พี่น้องเนาะ
แม่แต่ละปีเด้จะเฮ็ดจั่งใดแม่เฮ็ด
แต่ละปีแม่ไปขอตลอดเลยลูกเออไปขอทานอยู่ชวานอยู่ชโน
จอกขอบตาเพิ่นก็ยังบ่พอพี่น้อง ไม้แป้นปูก็บ่มีเพิ่นน่ะ
ขอทานอยู่
ไปขอทาน
อยู่เซโน
ได้ เออได้ชอบหนึ่งเมื่อ
อื
กิน
ม
มีพี่น้องเนาะ
หมดหมดนะไปอีก
ไปกับไผ
นี่ไปกับลูกนี่
บ่ล่ะจะไป
กับพ่อเจ้า
ไปฮอดเซโนบ่
โดยบ่
อื
ฮอชโนฮอชวัน
ม ใหญ่บ่เมืองเซโน ใหญ่บ่
โดย
อยากไปอยู่บ่
<laughs>
เป็นหยัง เป็นหยังเป็นหยังคือบ่อยากไป
บ่เป็นหยัง
ไปบ่ไปอยู่นำน้าบ่าว อยู่เซโนไปบ่
อืม
เป็นหยัง
<laughs>
อยากอยู่นำแม่นำพ่อบ่
โดย
อืม
มันมันใหญ่เห็นนี่ไปจูงไปถ่ายไปเบา
อืม เวลาแม่จะเข้าห้องน้ำนี่เจ้าพาเข้าบ่
โดยมันพาเข้า
อืม
นี่ประตูเข้าแม่เอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วมันมันออก
สะอาดสะอ้างนะพี่น้องอะเนาะแล้วก็ เฮาเฮาเราก็บ่ได้มีเนาะ เอ้อ เอาซะเนาะทางบุญก็ เนาะได้ฟังเรื่องราวแล้วก็พี่น้องอะเนาะ มื้อนี้เด้อทั้งแม่ตู้ทั้งประตูเด้อทั้งน้องน้องน้อยเด้อ
เออขอบใจ
ทั้งน้าบ่าวมีแนวมาให้หลายอย่างเลยนี่เนาะ
เออขอบใจละลายหลานเอ้ย
อืม มีทั้งไข่หนึ่งแตะเด้อไข่สามสิบหน่วยไข่ไก่
โดยโดยลูก
แล้วก็มี มีจะเคยกินบ่ลูกมีนี่ มีไว้ไว้มีไทยได้นี่ เคยกินบ่
บ่
บ่เคยบ่
Dâu bà tiên dâu thứ hai bà tiên hai
นี่ อ่า มีแต่ว่าบ่แม่นมีแบบนี้บ่
ờ
มีแบบนี้บ่
เบอร์ไหนไหนมีมาเตียงอ่อนมา
ờ nè.
คือกันบ่ เออคือกัน
<laughs>
เอายาวไปหาบ่ได้พี่น้องบุญมาเมื่อกี้ก็ได้ ยาวไปหาระบ่าว มีเนาะแล้วก็ขนมอันนี้ขนมเด้อ
ขอบใจ là bao là ơi.
ขนม แล้วก็ อ่าอิหยังแหน่พี่น้องเอ้ยกระป๋องปลาเนาะ
Ừ.
ป๋องปลา ป๋องปลาสิบป๋องแล้วก็ เป็นนัวถุงใหญ่เลยนี่เป็นนัว
โอ้ขอบใจเลยลูกโอ
โอ้สงสัยประตูถูกใจแฮงพี่น้องเป็นนัวเนาะ
้ได้กินแล้วนี่ฮะ
อ่าเป็น
Ừ.
ได้กินเป็นเดือนเลยลูกเอ้ยนี่
นัวถุงหนึ่ง เนาะแล้วก็
Ừ.
บักพริก บักพริกแห้ง
โอ้แต่โยห้าแต่โยห้า
บักพริกห่าว อ่า
น้อยเออปอนเออ
บักพริกแห้งพริกห่าว
อุ้ย
แล้วก็น้ำปลา
โอ้
โอ้ตัว
เฮ้ย
ปลาเนาะ แล้วก็
ใช่เลยลูกเอ
เกลือนี่ผมบ่ได้ซื้อซ้ำเกลือนี่เจ้ามีบ่เกลือ
้ยมาตอน
วัตถุ
ทงนึ่งบาวบาจานมาให้
อ่า อ่า
เมื่อวานนี่
โดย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 
Akan coba lah,
แนวกินเบิดแล้วบัดนี้เนาะวุ้นก็บ่ได้
บอย
nak boy ban kỳ
ซื้อหยังหลายพี่น้องที่ขายแล้ว ก็
quảng bằng
อ่า
สองข้าง
ได้สบาย
ที่เหลือก็ อันนี้ น้องน้องหลารู้จักบ่หยังนี่ ฮะ
การจนไปกับมา
สบู่
ฮะ
สบู่หนีบผม
สบู่สระผมเอ่
เลย
อแชมพูเนาะ
เลย
แชมพูสระผมเนาะ อ่าอีหลาเคยใช้บ่แบบนี้
บ่
บ่เคยบ่ อันนี้นะนี่เด้อน้ำบ่าวสิบอกนี่ หมุนออกกันนี่
À,
เวลาเราสิใช้เรากดเอานี่เด้อ กดบีบบัดนึงแล้วก็สาหัวเด้อ
ờ, khúc ใจ
เอ อเนาะ
เออ
แล้วก็ สบู่นี่
อุ้ย
สบู่หอม
เออแต่
โอ้
เนาะ
ใจโอ้
อีหลาก็ใช้ได้ใช้เบิดในครอบครัวเลย
เข้าใจใจ
เออแล้วก็ นี่อีหลาเคยใช้บ่นี่
เคย
เคยบ่ถูแขวอยู่บ่
เลย
เออยิงแขวบ่ฮะ ใช้ ยิงแฮงเอิ้ง
Cái này mới cái nhăn cái này
ฮะ แขวว่องบ่
<laughs>
บ่กล้ายิงแขวว่องพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
เออเนาะ แล้วก็ นี่
เออ
แปรงฟัน เนาะ
นุ้ย
นายพัน
อ่า อ่า ประตูไม่ตู้แปรงอยู่บ่
อ่า
ถูอยู่บ่
ทู
ถูอยู่เนาะ
อืม
เออไว้ใช้เด้อนี่เนาะวุ้นซื้อมาหาอันเลยเนาะพอดีแหละหาคนบ่ในเฮือนนี่
โดย
อ่า
โดย
เออเนาะ แล้วก็ ทั้งประตูนี่ ยังขาดอยากได้หยังอีกบ่
ประตู
แบบว่าเครื่องใช้ของซอยอยากได้หยังอีกบ่
เขาอยากได้รอลูกเอ้ย
อ๋ออยากได้ล้อ
เดี๋ยว
อยากได้ล้อยู้เนาะ
แม่นอยากได้
โดย
ล้อเข็นนี่บ่
รออยู่
อืมล้อคือแม่น้อง
วีแซวีแซหั้นนะ
คือแม่น้องวิเพิ่นน่ะ
อ๋อโดยโดยโดย
อยากได้ล้อพี่น้องบุญก็เงินบ่ถึงแล้วเนาะเพราะว่าเงินแม่เพิ่นฝากมาก็มีแต่ สองพัน ก็ซอยแต่เบื้องต้นไปก่อนเนาะ
โดย
โดย
อ่า จั่งใด๋ซะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แบบยาสามัญประจำบ้านยาแก้ปงแก้ปวดหยังอยู่เรือนบ่ได้มีบ่
บ่มีเลยลูก
อืม
ยาปลากบ่มีไก่ปวดไก่ย่างบ่มี
อือๆๆๆเป็นหยังมาบัดหน้าบุญสิซื้อมาให้ใหม่เนาะ
โอ้ยขอบใจเลยลูกเอ้ยซื้อให้
อ่า อืมบ่บุญซื้อเบิดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ผู้ดีเบิดเจ็ดแสนพี่น้องเนาะ เบิดพันกว่าบาทเนาะ อ่าถ้าเป็นเงินกีบเงิน สองพัน บาทก็ตกอยู่ล้าน ล้านสามพี่น้องเนาะ ก็เหลือเงินนำบุญตอนนี้ก็เหลืออยู่หกแสนเนาะ เงินทางแม่เพิ่นบุญว่าสิจัดซื้ออย่างอื่นหยังใหม่เพิ่นอีกหั้นนะเนาะ หรือว่าจั่งใดสิลองพิจารณาเบิ่งเนาะถ้าว่า อ่าบ่มีหยังซื้อก็สิบุญสิเอาเป็นเงินไปให้เพิ่นเนาะเดี๋ยวจั่งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าสิไปหาซื้อยามาให้เราอีกเนาะยาสามัญประจำบ้าน หรือว่ายาไว้ให้อีหล่ากินยาแก้ไอเนาะ เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเป็นจักมื้ออะไรเป็นเป็นไข้นี่
เจ็ดแปดมือนั่นแหละอายตลอดเลยกลางคืนนั้นอายไม่ได้นอน
อืม อืม
คืนนี้จนไอจนจนมันให้คืนนี้มันไอ
บ่ อืม
ไอหักไอหัก
อ่า เอาบัดนี้ฟังเด้อเนาะอ่าทางแม่ตู้พ่อตู้เด้อ
โดย
โดย
อ่า เงินทั้งหมดทั้งมวลซื้อเครื่องซื้อของเนี่ยบ่แม่นของบ่บุญดอกเด้อ
โดย
เป็นของแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะ
โดย
โดย
แม่ทวรัตน์เพิ่นอยู่ประเทศเดนมาร์กเด้อแม่ตู้
โดย
โดย
ใจดีเพิ่นรับชมคลิปเจ้าเพิ่นอีต้นเจ้าเพิ่นเรียกซอยเจ้าเด้อ
โดย
ให้เจ้า
โดย เข้าใจเข้าใจ
พนมมือนบมือขึ้นเด้อ
ฮะตาขึ้นตาขึ้น
โดย
อ่านบมือขึ้นแล้วก็ขอบใจเพิ่นเพิ่นนั่งเพิ่นนั่ง
ตาขึ้นไตตาขึ้น ตาขึ้น
ใจ
เบิ่งเจ้าอยู่เด้อ
โดย
ขอบใจแม่ตู้เด้อ
ครบ
โดย
มันไม่ใช่เอาก็อยากตัวเกินไป
อ่าขอบใจไหม
ขอบใจแม่ตู้เด้อ
โดย
อยู่ดีไม่แห้งเด้อไม่ตูเด้อเกินไป
อยู่ดีมีแรงเด้อ
คำเจ็บอย่าได้คำไข้อย่ามีเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อ
การเจ้า
ให้เกินไป
โดย
เช่เช่เช่
ดีใจบ่
โดย
อยากให้น้ำบ่าวมาอีกบ่
แน่
ฮะ อยากให้น้ำบ่าวมาหาอีกบ่
ไปเอามาไปเอ็นเออคือไปโดยคือไป
โอ
โดย
เราก็ยิ้มเนาะเราก็ได้
้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ฮะ
อายบ่รู้ว่าอายน้ำบ่าวบ่ อยากอายบ่
อันไปมาคิตะอันนี้
เออว่าอายก็อย่าน้ำบ่าว มาเยี่ยมมายามเนาะ
เจ้า บ่เชียด
มาคิตะจอฮะ
เออ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
เอาซะพี่น้องพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละเนาะบุญกายเป็นสิ่งสัญญาเดี๋ยวสิมีทางไปทางอื่นอยู่สิลงไปหาน้องวิอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางลุงจันทร์ก็นัดสร้างเบิ่งน้ำประปาอยู่เนาะแล้วก็บุญก็สิมี อ่าเครื่องไฟฝากไปตอนน้องวิคนน้ำอยู่น้องวิน้องแช่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางแม่เพิ่นก็ฝาก ปัจจิตปัจจัยเนาะซื้อของอยู่ของตอนไปให้เพิ่นอีกคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เนาะก็คือแม่ผู้น่ะเด้อทางแม่ทวันรัตน์เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเด้อ เพิ่นได้หาได้ชมคลิปอีต้น
โดย
แม่เพิ่นก็ซื้อน้อยซื้อเล่นก็ได้
เออ
หาซื้อกันกับแม่เพิ่นเลย เนาะ
น้องลาวเพิ่นก็ชื่อนางน้อยเนาะ
ซื้อน้อยคือกันเนาะ อืม เด้อใส่แม่เด้อคุณขอลาก่อนเด้อสลาเด้อ
โดยขอบใจหลายๆไปหามาแวลูกเอ้ยมายามเองน้องเด้อโดยอยู่ดีไม่แห้ง
ไปทางอื่นก่อนเด้อมื้อหน้าไม่สิมาเยี่ยมอืมอืมอืม อยู่ดีไม่แห้งเด้อ โดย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 
ให้ร่ำให้รวยลูกเอ
โด้ยโดยโดยพี่น้องเนาะ
ย
ไปซะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบุญสาละวันก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณขอมกขอบใจเนาะทางแม่ทวันรัตน์หรือว่าแม่น้อยอยู่ทางประเทศเดนมาร์กเนาะที่ให้ทางบุญเนี่ยเป็นสะพานบุญให้ซื้อเครื่องซื้อของมามอบให้กับ กีฬาน้อยเนาะหรือว่าทางประตู อ่า
แม่น
ประตูแม่นแล้วก็แม่ตู้ยุงเนาะ
โดย
โดย
อ่าจังได๋ขอขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจเด้อเนาะขอให้ผลบุญผลกุศลที่ช่วยเหลือในครั้งนี้ขอกลับคืนหาทางแม่ทวันรัตน์อยู่ทางประเทศเดนมาร์กเด้อขอให้มีความสุขความเจริญสุขกายสบายใจเด้อแม่เด้อเดินทางไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัยหน้าที่การงานก็ให้รุ่งให้เรืองเนาะ ให้เงินคำไหลเข้ามา ทุกทุกมื้อทุกทุกเช้าเด้อพี่น้องเนาะเด้อปาดเอ้ยเด้อแม่เด้อเนาะคุณก็บ่ผิดบ่ถูกล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> จังได๋ขอโทษขออภัยเนาะภาษาลาก่อนเนาะคลิปนี้เนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทาง เอฟ ซี เบิดทุกท่านคือกันเนาะที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับอันหลายคนเนาะ สบายดีปะลุงแน่
สบายดีอยู่
บัดนี้อ่ะ
สบายด
สบายดีสบายดีฮะ
ีสบายดีพี่น้องเนาะ อ่าเก็บไว้เก็บไว้บาทนี้เด้อ
โดยโดยโดย
เออพี่น้องเนาะ
<coughs>
อ่า